สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงวิชุดา พลาโรจน์ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนขุนไกรพิทยาคม วันนี้จะมานำเสนอเรื่องระยะกระจัดค่ะ
โจทย์ที่ได้รับคือการเดินทางจากโรงเรียนขุนไกรพิทยาคมไปจังหวัดชัยนาทค่ะ การเดินทางสามารถเดินทางได้หลายรูปแบบ เช่น การเดินทางด้วยรถโดยสาร รถยนต์ส่วนบุคคล หรือรถจักรยานยนต์ และรูปแบบที่จะนำเสนอคือการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนบุคคล เพราะปลอดภัยจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ การเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนบุคคลสามารถเดินทางได้สองเส้นทางตามรูปภาพค่ะ เส้นทางที่หนึ่งใช้เวลาในการเดินทาง สามชั่วโมงสี่สิบสามนาที เส้นทางที่สองใช้เวลาในการเดินทาง สามชั่วโมงสี่สิบแปดนาที และเส้นทางสีแดงคือเส้นทางระยะกระจัดค่ะ ระยะกระจัดจะเป็นเส้นทางที่ใกล้ที่สุดนั่นเองค่ะ และเส้นทางที่เลือกเดินทางคือเส้นทางที่หนึ่ง ที่เลือกเส้นทางนี้เพราะเป็นเส้นทางที่ใกล้เคียงระยะกระจัด และใช้เวลาน้อยที่สุดค่ะ
และก่อนออกเดินทางจำเป็นจะต้องเช็คสภาพความพร้อมของรถยนต์ เพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่ และตลอดการเดินทางควรมีสติอยู่ตลอดเวลา ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ เพื่อถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยค่ะ